โอเคครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI เช่นเคยนะครับ วันนี้นะเราก็จะมารีวิวกิจกรรมกันนะครับผมในสัปดาห์นี้นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ นะฮะคลิปก็อาจจะลงช้าหน่อยนะ สำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมเป็นปิ้งย่างมาแล้วนะครับ เติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับไปเลยนะครับท่าปิ้งย่างนะนี่เป็นบาร์บีคิวนะครับผมโอ้โหไม่นะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่มีตังเติมนะมันก็เป็นท่าที่แบบเท่มากนะครับเปิดมาโอ้โหบาร์บีคิวไม่นะสำหรับใครนะครับที่เจอผมนะแล้วก็ยิงผมตายนะครับก็กดท่าใส่ได้นะเดี๋ยวผมจะทำการเติมเพชรให้เลยแล้วกันนะหกสิบแปดเพชรนะครับผมก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้รู้นะว่าถ้ายิงผมตายแล้วก็กดท่านี่รับไปเลยนะครับหกสิบแปดเพชรนะและสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับผมเป็นกิจกรรมกลับมาอีกครั้งเซตบอยซี่สเก็ตบอยนะครับกดเข้ามานะน่าจะอยู่ในหน้าร้านค้านะครับ ชุดบอยซี่ก็นี่เลยนะฮะก็เป็นการหมุนแปดครั้งนะมาเดี๋ยวเราจะลองทำการหมุนกันก่อนดีกว่านะ เอาออกสองอันครับครั้งแรกเก้าเพชร จะได้หรือเปล่าโอ้โหเลย เรียบร้อยครับ skin เอ็ก เอฟ แปด ครับเปิดดูโอ้โห เอ็ก เอฟ แปด แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ครั้งที่สองครับสี่สิบเก้าเพชรจัดมา โอ้โหฟาร์มาส เปิดครับผมได้เป็นฟาร์มาสแบบสามวันนะกดตกลงครับสำหรับ skin นี้ และครั้งที่สามครับเก้าสิบเก้าเพชร ออกไหมของดีต้องมาแล้วล่ะ เลยโอ้โหเป็น skin บอร์ด กดตกลงครับและครั้งสุดท้ายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรฮะ หมุนเลย นี่โอ้โหเรียบร้อย เป็น skin รถแมงกะไซนะครับผมกดตกลงครับผม เราก็ทำการหมุนแต่พอเหมาะพอควรนะและกิจกรรมสุดท้ายนะครับเปิดผนึกดาบต้องคำสาปมากดเข้ามาครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับหมุนสิบครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร ก็เปิดยี่สิบเอ็ดครั้งเพื่อรับคาตานะมาล่อนเลเซอร์เลยนะก็คาตานะนี้นะครับผมเราจะหมุนไปเลยนะครับยี่สิบเอ็ดครั้งเพื่อรับคาตานะนะยืนยันครับ ได้อะไรครับผมโอ้โห ได้อะไรบ้างเนี่ยของเกลือล้วนๆนะครับหมุนอีก จัดมา เฮ้ยคูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนนะทุกคน แล้วก็ได้อะไรอีกเปล่าไม่ได้นะฮะ เกลือล้วนๆครับผมครั้งสุดท้ายครับ ยี่สิบเก้าเพชร รับคาตานะไปเลยครับผมน่าน
ว้าว
ตอนนี้เราทำการหมุนและได้คาตานะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในใจของผมนี่ดาบคาตานะล้วนๆนะครับผมเราก็ไปดูดาบคาตานะกันเลยนะเข้ามาที่อาวุธนะก็มาดูคลังอาวุธกันครับผมก็น่าจะเป็นนี่เลยคาตานะอันนี้ก็คือคาตานะที่เราได้มานะแล้วก็สวมใส่แสดงในล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห เรืองแสงซะด้วยสำหรับคาตานะนี้นะครับ ก็เป็นคาตานะที่สวยนะครับ เรืองแสงหมุนเพียง ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี่รับไปเลยนะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ เพื่อจะได้ทำกิจกรรมนะครับผม ยิงผมตายแล้วก็กดท่าเต้นปิ้งย่างมานะ เดี๋ยวผมจะเติมเพชรเข้า ยู ไอ ดี เลยแล้วกัน ก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย